เรไรร้องมาควายน้อยกลางนาต้องเป็น
พ่อใหญ่รวยเอ้ย ไปซื้อให้ข่อยใหม่เด้อ
คำว่ารัก
เดี๋ยวขายควายพ่อใหญ่รวยไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เลยเฮา พี่มาลำพันเดียวดายไร้แฟน เจ้าดอกบา กลางทุ่ง
ไปบ้านในกรุง
เสียแล้วละเนาะ
เป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอ ที่คนมอซอ
รอค้างกลางใจ จัด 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 พี่น้องมามัดข้าวซอยเนี่ยค่ะ
สัญญาของเขา ยังไม่ทานสัญญาของเขา เห็นผู้สาวละวันไปนั้นบ่
พี่น้องคะ พี่น้องมาโลกาซอยแน่ ให้เขาคอง
ปล่อยให้ทุ่งทอง
น้องเป็นแล้ว ดอกจานสีแดง
ใจแสลงแรงทร
โอ้ย ละเอียดไปเอาอันนั้นมาก่อนเด้อสนะ เก้าอี้ ไปวันหลายปีผลผ่าน ดอกจานก็หล่น คือคนฮักแล้วก็ห่าง อดีตรักต้นจานสังหารอาย ปิดไว้ ปิดไว้ หมอลำมาแล้วสองคณะนะคะ จ้างมาโลกาโดยตรงเด้อพี่น้อง หมอลำสองคณะค่ะ รถแห่สองคณะ รถแห่หนึ่งค่ะ โหลยมิวสิก กับตุ๊กมิวสิกนะคะ พี่น้องคะ เฮ็ด เฮ็ด
เอามาเด้อ ใส่ว่า
มาเด้อ มาเด้อ จ้างรถแห่มาแล้วพี่น้อง จ้างรถแห่มาแล้ว มาโลกาซอยกัน
พิเศษเย่ผาคนสวย
ถูกต้องแล้วค่ะ พิเศษยายทุมคนสวย ยายทุมนอนนาคนสวยค่ะ